มีคนถามว่าผมเล่นดนตรี เป็นตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ก่อนตาบอดหรือว่าหลังตาบอด ก็ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าผมเนี่ย เมื่อก่อนนะก่อนที่ผมจะตาบอดผมอยู่กับเสียงเพลงมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลย เพราะว่าพ่อผมเนี่ยมีเครื่องเสียงเอาไว้เปิดรับงานอะไรต่างๆนะครับ เวลามีงานบุญงานบวชหรือว่างานสังสรรค์ต่างๆเขาก็จะมาจ้างพ่อผมให้ไปเปิดเครื่องเสียง นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะอยู่กับเสียงเพลงเป็นหลัก แล้วก็ถามว่าเล่นเป็นตอนไหน ผมมาเล่นเป็นตอนผมตาบอดแล้วนะครับ เพราะตอนที่ผมก่อนผมตาบอดผมยังร้องเพลงไม่ตรงคีย์เลยทุกคน แต่ในยุคนั้นเนี่ยตอนที่ผมมองเห็นนะผมอยากเล่นดนตรีอยากตีกลองนะว่าตีกลองมันเท่ดี เพราะว่าน้าๆพี่ๆหลายๆคนแถวบ้านผมอะ เขาก็มีวงดนตรีแล้วก็ตีกลองแล้วผมรู้สึกว่ามันเท่ นะครับ แล้วเวลาเราไปเรียนเราก็ชอบไปเคาะโต๊ะอะไรแบบนี้นะตาม feel เด็กๆนะครับ พอผมมาตาบอดปุ๊บเนี่ยผมก็อยากมาตีกลองก็ลองมาตีดูก็ฝึกไปในระยะหนึ่งก็ตีแบบก็พอตีได้บ้างนะครับ ตีได้บ้าง ก็เลยแบบว่าลองเปลี่ยนมาเล่นคีย์บอร์ดดู พอเล่นคีย์บอร์ดเสร็จแล้วปุ๊บไม่ work ผมก็เลยลองหันไปเล่นกีตาร์ ทีนี้ผมก็อยู่กับกีตาร์ยาวเลยตั้งแต่มัธยมต้นจนถึงตอนนี้นะครับ นะฮะก็เล่นมาโดยตลอดก็ฝึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ